ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่งานฉลองครบรอบ ยี่สิบแปด ปี ของหนังสือพิมพ์เชียงรายนิวส์นะคะ ซึ่งหนังสือพิมพ์เชียงรายนิวส์ของเราค่ะ เป็นหนังสือพิมพ์ที่อยู่คู่กับจังหวัดเชียงรายมาถึง ยี่สิบแปด ปีนะคะ เรามีผลงานต่างๆ มากมายของหนังสือพิมพ์เชียงรายนิวส์และที่สำคัญรู้จักกันดีกับการประกวดนางสาวถิ่นไทยงามในทุกๆปีค่ะ ซึ่งหนังสือพิมพ์เชียงรายนิวส์นะคะก็ถือว่าเป็นหัวเรือหลักในการจัดการประกวดนะคะ และทุกๆ ครั้งที่มีการประกวดเราก็มีสาวงามต่างๆ มากมาย ส่งออกสู่เวทีโลกละค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะกับการฉลองครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของหนังสือพิมพ์เชียงรายนิวส์นะคะ ทั้งในส่วนของกิจกรรมต่างๆ รวมไปถึงบรรยากาศภายในงาน จะพาทุกท่านเข้าไปชมบรรยากาศภายในงานกันค่ะ
จากสถาบันการศึกษาต่างๆ มากมายเลยนะคะ
อยากเดินดูบูธนิทรรศการนะครับชิมกาแฟได้นะครับหรือว่าจะเป็นนะครับและอยากจะได้ความสวยความหล่อกลับบ้านแนะนำให้คุณเนี่ย ครับดีที่คุณภาพดีครับ ที่มีเสียงที่เราเราที่บอกแล้วนะครับสำหรับดีนะครับเอาเยี่ยมของทางนะครับนิทรรศการของเรานะครับ การประกวด Miss เชียงราย Beauty Contest ปี สองพันสิบหก นะครับที่ต้องบอกเลยว่าใช่ครับสอบถามได้เลยนะครับว่าจะเป็นบูธต่างๆที่เราได้จัดแสดงให้คุณได้เห็นนะครับและภายในงานตอนนี้พร้อมแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปในงาน
ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศบริเวณหน้างานนะคะกับการฉลองครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของหนังสือพิมพ์เชียงรายนิวค่ะ ซึ่งเรามีทั้งในส่วนของบริษัทห้างร้านต่างๆ มาร่วมแสดงความยินดีกับหนังสือพิมพ์เชียงรายนิวส์เป็นจำนวนมากค่ะ
แล้วนะครับทุกท่านลงทะเบียนได้นะครับและถ่ายภาพร่วมกับเรานะครับก็ได้เลยนะครับกับทางห้างสรรพสินค้าโรบินสันเชียงรายนะครับหรือว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็ได้
รวมไปถึงทีมงานด้วยนะคะเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ใช่ ไหนคุณได้สมัครแบบฟรีๆนะครับถ้าคุณสมัครรับฟรีทันทีพัดลม Power i g a r m มูลค่า สอง สองพันสามร้อย ถ้าคุณสมัคร Cash Money เนี่ยก็จะได้สิทธิพิเศษมากมายเลยในการซื้อสินค้า
ค่ะตอนนี้นะคะขอเชิญผู้มีเกียรติของ นะคะเมื่อนั่งลงเพียงที่หน้างานแล้วนะคะสามารถเข้า
รอบ ยี่สิบแปด ปีหนังสือพิมพ์เชียงรายนิวส์นะครับ ปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบแปด นะครับที่เราได้นำเสนอข้อมูลแอร์ไลน์นะครับ โรงแรมดุสิตไอแลนด์รีสอร์ทเชียงรายครับ บริษัทโฮมสุขภัณฑ์จำกัดนะครับ บริษัทซอฟต์แวร์แฟชั่นกรุ๊ปจำกัด ห้างสรรพสินค้ารีสอร์ทเชียงรายครับ
ค่ะเพื่อมาร่วมอวยพรนะคะเหมือนกับอวยพรวันเกิดนะคะเฉลิมฉลอ่
ใช
งให้กับหนังสือพิมพ์เชียงรายนิวส์นะคะในโอกาสครบรอบ ยี่สิบแปด ปีหนังสือพิมพ์เชียงรายนิวส์ค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นมหามงคลฤกษ์อย่างมากนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ เราเดินเข้ามาภายในงานนะพี่กิฟมีบอกว่าบูธถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ขาดสองท่านนี้ไม่ได้นะคะเป็นที่ปรึกษานะคะ
ใช่ค่ะ
หนังสือพิมพ์จะแข็งแกร่งได้นะคะมีวิสัยทัศน์นะคะแล้วก็มีเรื่องของ
ปัทมกาวนครจุงเย็น แก่กายยวนอยู่
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะแล้วก็ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงรายด้วยนะคะ
ใช่ค่ะรวมไปถึงในส่วนของคณะผู้บริหารด้วยนะคะ ที่วันนี้ทุกท่านได้ให้เกียรติ
ค่ะ ปรึกษาเชียงรายนิวส์นะคะพร้อมกันบนเวทีเรียบร้อยแล้วอย่างที่เราได้เรียนให้ทราบแล้วนะคะวันนี้ได้รับเกียรติจากทีมพร้อมกับท่านจะได้กล่าวแสดงความยินดีนะคะกับหนังสือพิมพ์เชียงรายนิวส์ด้วยโอกาสนี้เป็นหนังสือพิมพ์อันดับหนึ่งนะคะของจังหวัดเชียงรายแล้วก็มีความเป็นมาที่ยาวนานมากๆ ยี่สิบแปด ปีแต่ว่าท่านนี้สิที่เราเคยบอกว่าเป็นเป็นชายหนุ่มที่อายุเท่ากับหนังสือพิมพ์เลย
ขาดไม่ได้ หนังสือพิมพ์
ยี่สิบแปด ปีอย่าอย่ากลับด้านนะ
อย่ากลับด้านกลับด้านไม่ได้
นั่นก็คือบกของเรานั่นเอง
พี่สถิตค่ะขึ้นกล่าวแสดงความยินดีค่ะ
ประชาชน ควรจะได้รับทราบ ไปสู่พี่น้องประชาชนครับในนามของจังหวัดเชียงราย ต้องขอแสดงความยินดีกับหนังสือพิมพ์เชียงรายนิวแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทีมงานที่ปรึกษา ทีมงานผู้สื่อข่าวและก็บรรณาธิการนะครับและก็ขออำนวยอวยพรให้เชียงรายนิวนั้นจงมีความเจริญก้าวหน้าอยู่คู่กับจังหวัดเชียงรายตลอดไปครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นอย่างสูงค่ะ
ค่ะแล้วก็
โอกาสนี้เรียนเพื่อทำให้หนังสือพิมพ์เชียงรายนิวส์นะคะเป็นหนังสือพิมพ์ที่ยอดเยี่ยมขอกดไลค์ให้หน่อยได้ไหมคะ ทุกท่านคะขอกดไลค์หน่อยค่ะ
เป็นแกนนำการจัดสัมมนาทางออกในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ณโรงแรมวังคำซึ่งได้รับรางวัลการจัดการดีเด่นมากมาย
ที่สำคัญที่สุดได้จัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยสิริ
ท่านได้ชม presentation นะครับนั่นคือส่วนหนึ่งที่ผมและคณะรวมทั้งทีมงานเราได้ฝ่าฟันอุปสรรคและทำเพื่อจังหวัดเชียงรายมานะครับ หลายคนคงไม่ทราบว่าสิ่งที่ ผมทำอยู่เบื้องหลังโดยตลอดเนี่ยมันเป็นความภาคภูมิใจที่ในเมื่อถึงแม้ผมจะไม่ได้เป็นคนจังหวัดเชียงราย แต่เราอยู่แต่ผมอยู่จังหวัดเชียงรายมาแล้วสี่สิบปีถ้าเผื่อ รุ่นหลังบอกว่าไอ้ไอ้นี่มาจากไหนไม่ใช่คนเชียงรายผมจะถามเขาว่าคุณอายุเท่าไหร่ผมที่อยู่เชียงรายสี่สิบปีคุณอายุยี่สิบกว่าปีสามสิบปียังเด็กๆมากๆเลยนะครับ นั่นคือความภาคภูมิใจส่วนหนึ่งที่คน ร่อนเร่พเนจรจากกรุงเทพมหานครแล้วก็มาอยู่จังหวัดเชียงรายแล้วก็ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับเชียงรายเชียงรายนะครับ
เชิญคุณสมใจนึกเองตระกูลนะคะได้กล่าวแสดงความยินดีกับหนังสือพิมพ์เชียงรายนิวส์นะคะเรียนเชิญค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณโต้นะครับ แล้วก็เชียงรายนิวที่ได้อายุ ยี่สิบครบ ยี่สิบแปด ปี และได้ทำคุณประโยชน์ให้แก่จังหวัดเชียงรายเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมเองก็ได้ร่วมงานกับท่านมา เป็นระยะสั้นๆเนี่ยนะครับ ก็เห็นความสามารถของคุณโต้ว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถสูงนะครับ
เป็นอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนนะคะเบื้องหลังความสำเร็จของนางสาวถิ่นไทยงามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ขอบพระคุณเทศบาลนครเชียงราย ขอบคุณมากนะคะ ลำดับต่อไปบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดค่ะ
ก็จะได้เป็นแบบว่าตัวแทนนะคะของชาวเชียงรายในการ ของเรามาโดยตลอดนะคะสำหรับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
การลำดับต่อไปเรียนเชิญเรียนเชิญ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะสำหรับผู้ที่ให้การสนับสนุนน่าสนใจนะคะ
ค่ะ
ลำดับต่อไปเรียนเชิญโรงแรมลักษวรรณรีสอร์ทค่ะ
ซึ่ง และถัดมานะคะสำหรับใครที่เห็นสาวสวยนางสาวพิมงามของเราใส่ชุดว่ายน้ำสวยๆนะคะ
ค่ะ และลำดับต่อไป วิทยาลัยเชียงราย
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ
ลำดับต่อไปเรียนเชิญบริษัท True Leasing จำกัด และมาถึงอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุน ต้องบอกว่าขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกหน่วยงานทุกองค์กรทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะคะ
ค่ะและนี่คือบรรยากาศภายในบริเวณงานกับการฉลองครบรอบ ยี่สิบแปด ปี ของหนังสือพิมพ์เชียงรายนิวส์ค่ะ ด้านหลังนะคะเป็นคอนเสิร์ตของคุณไก่พันนิพาค่ะ ซึ่งมาขับกล่อมบรรยากาศเพราะๆให้สำหรับท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมภายในบริเวณงานนะคะ และอีกสักครู่หนึ่งค่ะจะเป็นการประกวดในส่วนของ Miss เชียงราย Beauty Contest สองพันสิบหก ค่ะ
你去看一看，我爱你有几分？你去想一想，你去看一看，月亮代表我的心。
ค่ะและคุณชุตินันท์พังแก้วนะคะผู้จัดการทั่วไปห้างสรรพสินค้าโรบินสันเชียงรายค่ะ
ค่ะนี่คือรายนามท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติตัดสินนะคะ
และถ้วยรางวัลค่ะ
ค่ะแล้วก็รองชนะเลิศอันดับที่สองจะ
ผู้ใหญ่หลายท่านนะคะและที่สำคัญค่ะในวันนี้กับการฉลองครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของหนังสือพิมพ์เชียงราย
ภาครัฐเอกชนนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ก็ขอต้อนรับท่านผู้เกียรติ
สวัสดีค่ะ นางสาวอาทิตยานางซีน้องยุนมี อายุ สิบห้า ปีค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมายเลขต่อไปหมายเลขสองค่ะ
ทำงานกันแบบชัดๆกันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะดิฉันขออนุญาต
สวัสดีค่ะ น้องมิ้นหมายเลขแปดนางสาวเพชรมาศบัวกลางอายุ ยี่สิบ ปีค่ะ
อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ ขอบคุณค่ะ หมายเลขต่อไปหมายเลขสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขสี่นางสาวนพมาศกับมาน้องฮันนา อายุ สิบหก ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขห้านางสาวนันทยาเหลืองเหลืองหวานอายุ ยี่สิบสี่
ค่ะหมายเลขต่อไป
สวัสดีค่ะ หมายเลขเจ็ดประภาสิริอินทรศรีค่ะ ปัจจุบันอายุ สิบแปด ปีค่ะ
ค่ะหมาย
สวัสดีค่ะ หมายเลขแปดน้องอาย สขีดาการธนธรรม อายุ สิบหก ปีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องไมค์แพรพิสุทธิ์ชมพูศรีอายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ
หมายเลขต่อไป
สวัสดีค่ะ หมายเลข สิบห้า ทีมนางสาวพิราแซ่อึ่งอายุ สิบแปด ปีค่ะ
สวัสดีค่ะมนัชยากาเตจะน้องหญิงอายุ ยี่สิบ ปีค่ะ
Just like they say in the song.
นางสาวกัญญาพัฒน์อินทนา อายุ ยี่สิบสี่ ปี
สาวงามสำหรับผู้เข้าประกวดนะคะชัดๆกันสักครู่หนึ่งค่ะ เชียร์หมายเลข
นะคะสาวงามนะคะเดินผ่านนะคะท่านผู้มีเกียรตินะคะเป็นยังไงบ้างคะได้เห็นความงามกันแบบชัดๆกันแล้วแล้วด้วยจากบริษัทฟอนต์โปรดักชั่นกรุ๊ปจำกัดนะคะสำหรับการแสดงชุดนี้ชื่อชุดว่า
แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือเทศมนตรีนครเชียงรายด้วยนะคะ ขอย้ำเรื่องของของรางวัลที่สาวงามจะได้รับอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะว่าเขาจะได้รับอะไรบ้าง
ใช่ค่ะสำหรับผู้ที่จะได้ตำแหน่งมิสเชียงราย
ค่ะ เข้าประกวดนั้นรูปร่างนะคะหน้าตาน่ารักน่ารักเลยทีเดียวนะคะทีนี้เราก็จะมาลุ้นกันว่า ในช่วงเก็บตัวนะคะและรวมไปถึงวันนี้นะคะ ใครจะเป็นผู้ที่เข้าตากรรมการมากที่สุดนะคะ และรวมไปถึงกอง
กันนะคะ
หมายเลขสองงามขึ้นเลยนะคะเดินบนบนเก้าอี้นะคะแต่ว่ายังไม่ลงเวทีนะคะจะ
สำหรับนะคะการจัดงานในครั้งนี้ค่ะเราก็ขอขอบพระคุณนะคะผู้สนับสนุนการจัดงานค่ะไม่ว่าจะเป็นจากทาง บี บี คลินิกนะคะบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดค่ะ
ในส่วนของสายการบินบางกอกแอร์เวย์สเอเชียบูติกแอร์ไลน์ค่ะ
ขอบคุณโรงแรมโรงแรมดุสิตไอแลนด์รีสอร์ทเชียงรายค่ะ
ขอบคุณสำหรับบริษัทโฮมสุขภัณฑ์จำกัดนะคะ
ค่ะขอบคุณบริษัทฟอนต์โปรดักชั่นกรุ๊ปจำกัดค่ะ
ขอบคุณสำหรับห้างสรรพสินค้าโรบินสันเชียงรายค่ะ
ขอบคุณบริษัทเลิฟทราเวลจำกัดค่ะ
ขอบคุณสำหรับโรงแรมรักษาบูติคเชียงรายค่ะ
ขอบคุณลานอาหารฟ้อนเมืองงามค่ะ
ขอบคุณสำหรับสปายาดีมาสซาจค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็รวมไปถึงชุดพิธีกรสวยๆด้วยนะคะจาก Address ค่ะ แล้วก็รวมไปถึงแสงใจสตูดิโอด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแจงใจสตูดิโอนะสำหรับใครที่อยากจะสวยเนรมิตความงามให้คุณได้นะคะ มีทั้งในส่วนของชุดค่ะ ทุกชุดเลยชุดพื้นเมืองชุดราตรีนะคะ รวมไปถึงเสื้อผ้าหน้าผมด้วยนะคะ
ค่ะ แต่ชุดฟินิชก็สวยนะเหมือนกันนะ
เหมือนกันนะคะ
จาก Address นะคะเดี๋ยวจะมี Address Studio ด้วยอันนี้ฝากเลยนะสองร้านนะคะก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถือว่าชุดสวยมากค่ะ ค่ะในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เรารอผลการตัดสินนะคะซึ่งก็ต้องขอบอกว่าขอขอบคุณท่านแขกผู้เกียรติทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่มาร่วมงานนะคะฉลองครบรอบ ยี่สิบแปด ปีหนังสือพิมพ์เชียงรายนิวส์ที่อยู่คู่คนเชียงรายมา ยี่สิบแปด ปีนะคะโดยเจ้าของและบรรณาธิการคุณชาติสิริลาค่ะสองนะคะหมายเลขยี่สิบค่ะนางสาวมนัชยากาเตจ้าค่ะรองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
นี่คือชมหน้านะคะของรองชนะเลิศอันดับที่สองสำหรับ Miss เชียงราย Beauty Contest สองพันสิบหก ค่ะ
ต่อไปต่อไปเป็นรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ
รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งหมายเลขอะไรดีคะหมายเลขอะไรคะ
อันนั้นหวยงวดหน้าใช่ไหมคะ
หมายเลขแปดค่ะนางสาวชาธิดาการนะคะชนะคำค่ะนางสาวชาธิดาการชนะคำนะคะ
รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะทีนี้เรามาลุ้นกันแล้วว่าสำหรับผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Miss เชียงราย Beauty Contest สองพันสิบหก นั้นจะเป็นใครนะ คะที่เหลือบนเวทีนี้เบอร์ไหนคะหมายเลขไหนคะ
เลขอะไรเอ่ย
กองเชียร์เยอะจัง ฉันขอ
ค่ะเดี๋ยวให้น้องๆทั้งเจ็ดท่านนะคะพักผ่อนด้านล่างก่อนค่ะ ขอบคุณจริงๆสำหรับผู้เข้าประกวดทั้งเจ็ดท่านบนเวทีนะคะ
ค่ะสำหรับสามสาวงามที่ได้รางวัลนะคะเดี๋ยวขอเชิญตรงกลางเวทีนิดหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมอบรางวัลกันนะคะดิฉันขอเรียนเชิญนะคะเลิศนะคะอันดับที่หนึ่งหรือ Miss เชียงราย Beauty Contest นั่นเองนะคะเรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะขอบพระคุณ ค่ะ Miss เชียงราย Beauty Contest นะคะรับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทถ้วยรางวัลสายสะพายประจำตำแหน่งและก็ของที่ระลึกด้วยนะคะ เธอสวยและก็เหมาะสมกับตำแหน่งมากๆเลยใช่ไหมคะ กองเชียร์เยอะมากตั้งแต่
ใช่ค่ะเป็นหมายเลขที่แบบว่าหลายๆคนแอบเชียร์กันนะคะ
แต่ว่าเราเองเราก็เชียร์ทุกหมายเลขเลยนะคะเพราะว่าน้องๆแต่ละคนนั้นกว่าจะถึงรอบนี้นะคะก็ถือว่าผ่านการคัดเลือกมาพอสมควรค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณนะคะสำหรับคุณวิชดาไตรธรรมค่ะจากพีบีคลินิกนะคะ
สำหรับรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งจะได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาทนะคะแล้วก็ถ้วยรางวัลด้วยค่ะขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะคะ
สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองจะได้รับเงินสดนะคะแล้วก็ถ้วยรางวัลค่ะ
ค่ะ นี่ก็คือ สำหรับสาวงามนะคะรองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะเดี๋ยวสักครู่คุณเชิดสนิทนรยนต์จะขึ้นบันทึกภาพร่วมกับสาวงามด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเพราะว่าเรามีการมอบของรางวัลนะคะจากใจอ่าจากใจของ
ใช่ค่ะ
ยี่สิบแปด ปีเชียงรายนิวส์ให้กับทุกท่านด้วยนะคะมีอะไรบ้างคะ
สาวบูติคเชียงรายค่ะ
ขอบคุณร้านอาหารฟ้าเมืองลานค่ะ
และขอบคุณสำหรับสบายยากีมาสาสค่ะ
นี่ก็คือนะคะ ผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาบางท่านมาจากเชียงใหม่อย่างเช่นอาจารย์การวิทย์อย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ
ท่านก็มาจากเชียงใหม่เลย